เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองน้ำหนาครับ จาก ก็อยู่กับผมเองครับ Happy Entity Thailand วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Free Fire นะครับ ปืนฟรี ของจากปืน Free Fire จะเป็นยังไงไปดู และนี่ก็จะเป็น mod ของมันนั่นเองครับ ปืนแรกเป็นปืนสกาเนาะ ปืนสกา Free Fire อ่ะ จะยิงดูนะ นั่นก็ยิงใส่เอ็ดไออะไรนะ เขาเรียกว่า ice wall ปืนต่อไปนะครับ เป็นซองครับ เป็นซองไซตามะนะครับ พูดถึงนะ ผมลืมทดสอบว่ะ ลองทดสอบกับคนบ้างครับ อุ้ย กดผิด ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า อ้าว โอเคครับ ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้ล่ะ เจเค ใช้ได้เลย ต่อไปครับ M16 เฮ้ย เดี๋ยว ไม่สิ M4A1 สกา M1887 อันนี้ M4A1 นะครับ ไปดู ยิง แล้วก็ลองดูนะครับ ส่วนพวกม็อบนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันจะเกี่ยวแค่อย่างเดียวก็คือ AirDrop เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ AirDrop มันคือ Ice Wall นะครับ ก็เล่นได้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย